ความกรุณา ที่ให้กับขบวนเข้ามานะครับเชิญนะครับเจ้าที่ไปบอกไปกำกับด้วยนะครับขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ นะ ก่อนที่ขบวนจะเข้ามาเนี่ยนะครับขอเคลียร์พื้นที่ให้กว้างกว่านี้อีกหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมีพิธีทางสงฆ์พิธีทางพราหมณ์ด้วยนะคะแล้วก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ เราจะมีพิธีกรทางด้านสงฆ์นะคะก็เป็นท่านผู้อำนวยการศรีหนาถสุจชารีนะคะซึ่งจะมารับช่วงในช่วงที่เริ่มเข้าทางศาสนานะคะ
ครับแน่นอนนะครับพิธียิ่งใหญ่เช่นนี้นะครับจะต้องใช้บุคลากรนะครับให้ครบทุกด้านนะครับให้ครบทุกด้านเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นแนวการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอบ้านไผ่ของเราตลอดมานะครับ
ค่ะตอนนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ท่านเริ่มที่จะขยับขยายหาจุดที่จะได้ชมงานแล้วนะคะเพื่อที่จะเปิดทางให้ขบวนต่างๆเริ่มเข้ามาค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับขอ เวลาไม่นานนักนะครับท่านจะได้ดูได้ชมกันอย่างเรียกว่าใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับ
ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านสิริรัตน์ชุมอุปการได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ
ครับก็หลังจากนั้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับอย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าขบวนต่างๆนะครับสี่ทิศมุมเมืองเลยครับก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับก็จะเคลื่อนเข้ามานะครับอดใจสักครู่หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ กว่านาทีเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่จะเริ่มขบวนเข้ามาแล้วนะครับ
เราจะเริ่มต้นขบวนทุกขบวนนะคะพร้อมที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่เชิญท่านนายกอบตเทศบาลตำบลและกำนันทุกตำบลที่ถือขันหมากเบงนะคะนำขันหมากเบงวางไว้ที่โต๊ะบวงสรวงและประจำที่เต็นท์รับรองได้เลยนะคะ
ขอขออนุญาตนะครับ ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพี่น้องของเราที่จะมาร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้เนี่ยนะครับในบริเวณกุ้มข้าวตรงนี้ขอความกรุณาให้พี่น้องถอยไปอีกนะครับเพราะว่าให้เหลือเฉพาะพ่อพราหมณ์นะครับที่จะ อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีต่อไปนะครับขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณป้าคุณน้าคุณลุงครับพี่น้องครับถอยออกไปห่างอีกนิดนึงนะครับเจ้าที่ของเราจัดด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนะครับขอขอเชิญนะฮะแล้วก็จะเหลือเฉพาะพ่อพราหมณ์ที่จะประกอบพิธีอันเป็นมงคลในครั้งนี้นะครับ
และขอเรียนเชิญขบวนทุกขบวนนะคะเข้ามาภายในบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่เรียนเชิญค่ะ
ครับขบวนสี่มุมเมืองครับก็จะเริ่มเคลื่อนเข้ามาที่บริเวณจัดงานแห่งนี้แล้วนะครับ
ขบวนเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะโดยมีนางรำโรยดอกไม้นำทาง มานะคะพร้อมขบวนตุง ขบวนธงนะคะแล้วตามด้วยขบวนแต่ละชุมชนนะคะที่เริ่มเข้ามาสู่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่ค่ะ
ครับพี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับแต่ละขบวนนั้นนะครับก็จะมีผู้ถือป้ายนะครับ เดินเข้ามาแล้วก็จะตามด้วยผู้นำองค์กร ส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านนายก เทศมนตรีบ้างหรือว่าท่านนายกอบตบ้างพร้อมด้วยกำนันนะครับ จะเป็นผู้ถือขันหมากเบงนะครับเดินตามเข้าไปแล้วก็ตามด้วยผู้ที่แต่งชุดนุ่งขาวห่มขาวนะครับในแต่ละขบวนนะครับ
ในวันนี้นะคะมีผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวห้าร้อยคนจากทุกตำบลนะคะที่มาเข้าร่วมงานค่ะ
ตำบล เราเห็นว่าตอนนี้นะครับทางด้าน เทศบาลเมืองบ้านไผ่นะครับตำบลในเมืองตำบล หัวหนองตำบลโพเหล็กครับเข้ามาแล้วตามด้วยตำบลหินตั้งตำบลป่าปอตำบลแคนเหนือก็กำลังเคลื่อนเข้าไป
ขบวนตำบลบ้านลานขบวนของหนองน้ำใสนะคะเคลื่อนเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วตำบลบ้านไผ่ตำบลเบิร์นเพียนะคะซึ่งเข้ามาทางด้านโอท็อป ท่านสังเกตนะคะว่านอกจากมีผู้ที่สวมนุ่งขาวห่มขาวแล้วเรามีขบวนนางรำที่แต่งกายด้วยสีสันเหมือนกันก็คือเสื้อสีเขียวนะคะชุดที่พร้อมจะรำอย่างที่เราได้เล่าให้ฟังว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ชีวิตเนี่ยค่ะ
มาทุกตำบลนะครับทั้งสิบตำบลนะครับแล้วก็ทุกหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละสิบสองคนครับพี่น้องครับลองคิดดูว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ เราจะมีการถ่ายภาพเบื้องสูงนะครับโดยใช้โดรนนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับจะเห็นความสวยงามทางด้านความสูงด้วยนะครับที่จะถ่ายภาพลงมา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทางอบตหัวหนองนะคะกำลังเดินเข้ามาภายในบริเวณสนามค่ะ
ถือว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคีปรองดองของพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่นะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับที่มีการซักซ้อมกันเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนนะครับในแต่ละหมู่บ้านนะครับ
ทุกขบวนนะคะจะมีทางด้านนายกอบตเทศบาลตำบลและกำนันทุกตำบลถือขันหมากเบงเข้าร่วมในขบวนด้วยค่ะ ตอนนี้อบตตำบลหินตั้งนะคะเคลื่อนเข้ามาภายในสนามเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับนางรำนะครับที่อยากจะเรียนให้กับท่านผู้เกียรติได้รับทราบนะครับ ทางอำเภอบ้านไผ่ของเรานั้นนะครับก็ได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับเป็นสามรุ่นด้วยกันนะครับ ประกอบกันไปทั้งรุ่นเยาวชนหนุ่มสาวรุ่นกลางคนแล้วก็รุ่นผู้สูงอายุนะครับเรียกว่ามีทุกกลุ่มเลยนะฮะ
สามวัย
ครับสามวัยนะครับ
อากาศเป็นใจมากเลยนะคะช่วงนี้
ครับ เป็นความสวยงามนะครับที่ เรียกว่าเต็มไปด้วย สีสันนะครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะครับ ผู้คนที่มา ร่วมงานต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเมื่อมาเห็น งานประเพณีของบ้านเรานะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ นี่คือความสมัครสมานกลมเกลียวระหว่างเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านปกครอง ด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าจะเป็นพี่น้อง ข้าราชการและก็พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าการจัดงานในครั้งนี้การซักซ้อมนะครับ ทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับท่านเห็นว่าพื้นที่นะครับเราเกรงว่าเอ๊ะจะ
จะเพียงพอไหม
พอไหมยังไงเนี่ยนะครับเราดูแล้วตอนนี้กำลังจะพอดีพอดีนะครับต้องยอมรับว่าอำเภอบ้านไผ่เราเตรียมพร้อมมาได้ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นความสมัครสมานสามัคคีนะคะที่ทำให้งานออกมาได้อย่างสวยงามทีเดียวค่ะ
นี่คือความต้องการนะครับของพี่น้องคนไทยเรานะครับที่ต้องการเห็นบรรยากาศเช่นนี้นะครับนะครับบ้านไผ่เราทำได้แล้วครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมจริงๆเลยนะครับกับผู้นำทุก ส่วนเลยนะครับของอำเภอบ้านไผ่ของเรา
ตอนนี้แต่ละตำบลนะคะก็ทยอยเดินเข้ามาภายในบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่นะคะ
เมื่อขบวนทุกขบวนนะครับเข้ามาพร้อมเสร็จสรรพแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนั้นท่านจะเห็น ผู้ร่วมขบวนทุกคนนั่งพับเพียบ อย่างเป็นระเบียบและก็สวยงามนะครับบนเสื่อที่เราปูเอาไว้ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับวันนี้อากาศเป็นใจมากนะครับท่านมองไปสิครับตอนนี้จะเห็นเมฆหมอกมาบังเอาไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นใจจริงๆเลยนะครับ ขบวนทุกขบวนก็กำลังจะเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากสี่มุมเมืองที่เราได้ประกาศเอาไว้นะครับ ทางด้านประตูทางด้านทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ พร้อมเลยนะครับ
เหลืออีกหนึ่งขบวนนะคะที่กำลังเคลื่อนเข้ามาประจำอย่างจุดนะคะและหลังจากนั้นเราจะเริ่มในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าทุกขบวนพร้อม กันแล้วนะครับ ตามที่เราได้จัดสถานที่เอาไว้ให้เนี่ยนะครับ ก็เชิญผู้ประสานงานนะครับมากระซิบพิธีกรด้วยเพราะเรามองไม่เห็นแล้วตอนนี้นะครับ พี่น้องให้ความสนใจมากเลยทีเดียวนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ
ค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะในขณะนี้ขบวนทุกขบวนนะคะได้เคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่เป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามทีเดียวค่ะ
ครับต่อไปนะครับทางด้าน ผู้นำองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอบต นายกเทศบาลและก็ท่านกำนันนะครับที่ถือขันหมากเบงก็จะได้นำขันหมากเบงไปวางไว้ที่โต๊ะบวงสรวงครับเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะและขอพื้นที่ให้กับท่านผู้นำชุมชนนะคะได้นำขันหมากเบงไปวางไว้ด้วยนะคะวันนี้มีช่างภาพสื่อมวลชนและประชาชนที่สนใจมาร่วมงานเยอะมากทีเดียวค่ะ
แน่นอนครับวันนี้จะต้องมีภาพถ่ายที่จะต้องเอ่อเป็นกระแสทางด้านโซเชียลมีเดียกันแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็ทางทีวีนะครับทุกช่องที่มาทำข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ท่านผู้นำองค์กรนะครับนายกอบตเทศบาลท่านกำนันนะครับได้วางขันหมากเบงแล้วก็จะไปนั่งประจำเต็นท์ประจำที่เต็นท์ที่รับรองนะครับ
เมื่อท่านผู้นำชุมชนกลับไปยังที่นะคะ เราทุกท่านที่อยู่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอจะนั่งพับเพียบนะคะตอนนี้กำลังวางขันหมากเบงกันอยู่นะคะ มีหลายคณะหลายตำบลค่ะ วันนี้ช่างภาพสื่อมวลชนมากันหมดเลยนะคะทั้ง เอ็น บี ที ช่อง ห้า เคเบิลทีวีนะคะ สื่อมวลชนวิทยุโทรทัศน์มากันเพียบเลยนะคะเพื่อที่จะได้นำเสนอภาพไปยังประชาชนที่อยู่ทั้งในในพื้นที่แล้วก็ทั่วประเทศด้วยค่ะ
และก็ที่สำคัญนะครับในขณะนี้นะครับอีกประมาณ สิบห้านาทีจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายโทรทัศน์ขอนแก่นระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ค่ะและในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ภายในบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่นั่งพับเพียบลงได้เลยนะคะเราจะได้เริ่มต้นประกอบพิธีในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนั่งพับเพียบเลยค่ะ
สำหรับชุดขาวนั้นนะครับให้ขันหมากเบงอยู่ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ นะฮะท่านที่นุ่งขาวห่มขาวครับ ให้ขันหมากเบงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เอาละครับนั่งนะครับสำหรับผู้ ที่มากับขบวนทุกท่านนะครับทุก นะฮะ ขอด้านหน้านะครับขอเปิดเวทีด้านหน้านะครับเพราะว่าจะได้ทำพิธีนะครับที่แม่พระแม่โพธิ์ศพซะก่อนนะครับฉะนั้นขอเปิดพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับ แลทุ่งทองท้องนายามหน้าเกี่ยว จะแลเหลียวทางไหนใจสุขแสน งามวิไลข้าวไทยทั่วเขตแดน ดุจเมืองแมนอันอุดมเลิศสมบูรณ์
งามแมกไม้ฟากฟ้าผ่าใจชื่น ลืมขมขื่นตรากตรำความเหนื่อยสูญภาคภูมิใจมองไปลานคูนพูนฟ้าเกื้อกูลเม็ดข้าวแก่ท้องนา
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับและบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านศิริรัตน์ชุมอุปการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระแม่โพธิ์ศพขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีพนมมือขึ้นค่ะ ค่ะท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระแม่โพธิ์ศพเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะพราหมณ์หมอสู่ขวัญจะเริ่มพิธีสวดบูชาพระแม่โพธิ์ศพและสู่ขวัญข้าวเรียนเชิญค่ะ
อุกาสะข้าพเจ้า พ่อชมมาสีขอประกาศ อัญเชิญเทพไทยเทวราชสุราฤทธิ์ ตนสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องทรงสันสคาไร เทพเจ้าเราใดทรงเดช เป็นจอมเทวันสันตะเทเวศ มีกมลสมิกิจสงบสงัด มีรัตนประเสริฐสุดเป็นสละ เครื่องกำจัดภัยวิบัติเหตุ ในเทเวศจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น มีหฤทัยชุ่มชื่นผลขวายในธรรมตลอดกาล ขอเชิญเทพทุกสถาน โปรดได้เสด็จลงมาที่บริเวณพระแม่โคศกแห่งนี้ หลังเดชาให้ร่มเย็นเป็นสุข ให้อุดมสมบูรณ์พูนผล เป็นมหามิ่งมงคลด้วยเถิด บุลมาทิสาจามหาราชาทิสาติโส เตหิอนุรักขันติโรคเยนะสุเขนาจา อาคเนยสมิงคันทโพจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุโรคเยนะสุเขนาจา ทักษิณยัสมิงวิรุฬหโกจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุโรกเยนะสุเขนาจา หรดิรัสมิงเทวาจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุโรกเยนะสุเขนาจา ปัจจิมยัสมิงวิโรระโกจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุโรกเยนะสุเขนาจาพายัพยัสมิงนาโคจา มหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุโรกเยนะสุเขนาจา อุดรยัสมิงกุเวโรจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุโรกเยนาสุเขนาจา อีสานยัสมิงยักขาจามหาราชาทิสาภาเคเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนาจา สุปพยัญชนะสัมปนัง พุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ ธรรมรัตนังสรณังคัจฉามิ สังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริตวาทิสาภาเค จันโทจาสุริโยจาอินโทจา มโนจาเสยติตังสุรโคจาเทวเสโทจาเทวะบุญญโกจา เอเตจัตโรเทวะมหาเทวา พุทธปัสสนา ธรรมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธครวตาธรรมครวตาสังฆครวตา พุทธภุคาบูชาธรรมภุคาบูชา สังฆภุคาบูชา เอหิสมาขันตวาคัจฉันตุวริปุญชันตุสุรักโคจาเทวะเสโทจาเทวะปุญญโกจาจลังวา ติตังวาติทังวา นิสินังวา สัพยานังวาสัพพทาตังรักขันตุ มหา เทวา ติสาธุ ต่อไปจะได้ทำวิธีอัญเชิญขวัญพระเมฆศพ
นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วันสีสีมือนี้แม่นวันดีวันดิถีอามุนตโชค วันชาวโลกเจิญสมวันพาบอลมกุกูสันโทลงมาเกิดลงมาเปิดโลกาล พระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่น้อยนออรหัน มารวมกันอยู่ในโลกจังเป็นโชคปัตตภี ท่านเศรษฐีผู้เขาเอาใส่เหล่าในช้างยังมีนางนอนานผู้ฉลาดเมืองคน คือว่าสาวนามนจิวกองคิงกลุ่มกองนางแม่น เป็นลูกแทนลงบอนมาอยู่บอนพาราณสี เป็นนารีพุทธผาดอยู่ปราสาทสามหลังไผได้ฟังสมเสริญดีล้นเลินคนทั้งหลายบานเดียนง่ายผิวพองคิ้วกะของงามงอน พอตาอ่อนซ้อนหน่วยนาดผิวพันนาเครื่องไปทูนคนมีบุญมาสู่มีน้ำอยู่ว่าโพสพ ข้อข้างจบเจียวกองแขนขาคองปานมาที